คนหลายคนถูกสังคมบอกให้รีบวิ่ง รีบเรียนให้จบ รีบหางานทำให้เร็ว รีบมีเงิน รีบมีครอบครัว รีบประสบความสำเร็จ และทุกครั้งที่เราเลื่อนฟีดหน้าจอโทรศัพท์ เราจะเห็นคนที่สำเร็จก่อนวัย อายุน้อยๆสำเร็จกันละทำไมเขาไปได้ไกลกว่า แล้วเราก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทำไมกูยังอยู่ตรงนี้วะ แต่ความจริงคือคุณไม่ได้ช้าไป ถ้าวันนั้นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุด บางคนเจอความหมายของชีวิตตอนอายุ 10 กว่าก็มี บางคนเพิ่งค้นพบตอนอายุ 60 นี่มันไม่ใช่เรื่องของความช้าหรือความเร็วของใคร แต่มันคือจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน สิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุด ไม่ใช่การที่เราเดินช้า แต่คือการที่เราเอาชีวิตเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนาฬิกาชีวิตของคนอื่น เราลืมไปว่านี่คือชีวิตของเรา ไม่ใช่เส้นเวลาของใคร ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมาเลือกให้และไม่ใช่จังหวะที่ใครจะมาบังคับเราเป็น และสิ่งที่สำคัญกว่าความเร็วเนี่ยมันคือความพอดี พอเหมาะพอเจาะ เพราะการเร่งรีบเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้คุณไปถึงเส้นชัยเร็วกว่ากำหนด แต่มันทำให้คุณพลาดบทเรียนสำคัญของชีวิตไป ซึ่งคุณต้องพกไอ้บทเรียนเนี้ยไปตลอดเส้นทางชีวิตของคุณ ดังนั้นขอให้คุณหายใจลึกๆ สงบและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณยืนอยู่ทำอยู่ สร้างไปทีละก้าว เติบโตไปทีละขั้น และเลิกวัดคุณค่าของตัวเอง กับนาฬิกาของใครทั้งนั้นคำถามที่อยากฝากคุณกลับไปก็คือ คุณจะมีความอดทนพอไหม ที่จะรอพบกับตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ที่กำลังเดินทางมาหาคุณในอนาคต